สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoPulse แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยาน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมานำเสนอเกี่ยวกับสุโขย ซู-57 เฟลอนเครื่องบินขับไล่ล่องหนจากรัสเซียที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับโลก ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวแทนของนักรบในเจเนอเรชันที่ 5 Su-57 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและการออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัยและสมรรถนะอันทรงพลังเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงจุดเด่นของ Su-57 เฟลอนรุ่นปี 2026 และคุณจะเห็นได้ทันทีว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงกลายเป็นที่จับตามองของโลก ในรุ่นปี 2026 สุโขย Su-57 เฟลอนมาพร้อมกับการปรับปรุงและอัปเกรดใหม่ที่สำคัญ เริ่มจากระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดที่ช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะไกล แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนนอกจากนี้ยังมีการเสริมความสามารถในการล่องหนด้วยวัสดุและการออกแบบที่ช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องบินสามารถลอบเข้าพื้นที่ศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ จุดเด่นอีกอย่างคือเครื่องยนต์ Saturn Idalie 30 รุ่นใหม่ที่มีกำลังแรงกว่าเดิม ช่วยให้ Su-57 เฟลอนสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค 2.0 พร้อมทั้งมีความสามารถในการบินแบบซูเปอร์ครูซที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในระหว่างปฏิบัติการระยะไกล สำหรับสมรรถนะ Su-57 เฟลอนมีการออกแบบเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการในการบินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการสอดแนมหรือการป้องกันตัวเองในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ด้านการบริโภคน้ำมันถึงแม้ว่า Su-57 จะไม่ได้เน้นเรื่องความประหยัดเหมือนยานพาหนะเชิงพาณิชย์ แต่เครื่องยนต์รุ่นใหม่ก็ยังช่วยลดอัตราการใช้น้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้า ในส่วนของคอกพิทหรือห้องนักบิน Su-57 ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและใช้งานง่าย จอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ระบบควบคุมอัตโนมัติที่ล้ำสมัยยังช่วยลดภาระของนักบิน ทำให้สามารถโฟกัสกับภารกิจหลักได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บอุปกรณ์และอาวุธที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจที่ยาวนาน ในด้านการเชื่อมต่อ Su-57 เฟลอนมาพร้อมกับระบบสื่อสารที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง สามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินและฐานปฏิบัติการอื่น ๆ ได้ช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่วนระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า ด้วยระบบป้องกันการชนและระบบช่วยเหลือการบินอัตโนมัติที่ช่วยให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ท้ายที่สุดสุโขย Su-57 เฟลอนไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบล้ำสมัย แต่ยังเป็นเครื่องหมายของศักยภาพและความสามารถของอุตสาหกรรมการบินรัสเซียที่ก้าวล้ำไปข้างหน้า ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เราได้แบ่งปันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่อง AutoPulse ของเราแล้วอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสุโขย Su-57 เฟลอนในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเราจะกลับมาพร้อมเนื้อหาที่น่าสนใจอีกครั้งในคลิปถัดไป ขอบคุณและพบกันใหม่ครับ